สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะให้เรียกว่าป้าตือหรือลูกน้องลูกตือดีคะ
จะเรียกอะไรก็ได้จ้ะเราแบบว่าคนสวย
โอ๊ยปวดหัวแล้วยังไม่ทันเริ่มเดี๋ยวก่อน
นี่ทำไมครกหนักมากอ่ะ
คุณพี่ที่เต็มต้อง
นี่พริกอะไรอ่ะ
พริกป่น
พริกป่นเหรอพริกป่นหรือพริกลาบ นี่มันพริกป่นนะทำไมไม่เอาพริกขั่วลาบมาผิดสูตรแกมันจะไม่อร่อยทันทีเลยอ่ะแก
เห็นไหมมัน
แต่อันนี้ฉันไม่ใช่ความผิดฉันนะถ้าไม่อร่อยนะเพราะว่าฉันบอกว่า ไม่รู้แล้วกูผัดมั่วแล้ว
เฮ้ยแล้วเกี่ยวอะไร
ไม่แคร์ใคร
โอ้ my god
แคร์กูไม่แคร์แล้ว
ได้ข่าวว่าก็คือจากคนแถวนี้แหละเขาบอกว่าป้าตือเป็นคนมีเซนส์จริงไหม
ทำไม ไม่กล้าพูดอ่ะคือถามว่าเป็นคนมีเซนส์ไหมก็ไม่กล้าพูดดีกว่าเอางี้ก็แล้วกันแกพูดไปก็หาว่าคุยเนาะ
แล้วจริงไหม
ก็จริงเวลาไปแตะมือคนแตะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ๊ะทำไมมันแวบๆภาพขึ้นอะไรเงี้ย
ฮะ
อีนี้ เพื่อนมันจะมาขอยืมเงินมัน
ว้าย
แต่มันไม่กล้าบอกฉันเพื่อนผู้ชายมาขอยืมตังค์มัน
จริงหรือเปล่า
จริง
แกมันร้ายแล้วทำไมเป็นไม่รู้ไม่ชี้
แล้วมันทำเป็นบอกไม่รู้ว่ามันตอแหล
ไม่ใช่เพื่อนไง
ก็ผู้ชายอ่ะกูก็อุตส่าห์เรียกแล้วอ่ะส่องหน้ามันนี่ซูมไปดูหน้ามัน
ไม่ใช่เพื่อน
ผู้ชายมายืมตังค์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็กูพูดแล้วนี่อยากเอ้ย
ทำลัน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 
ไปละละละ
ลัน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  ลันลันแฮ่สวัสดีก่อน
โทษนะคะต้อนรับกันด้วยแบบว่าข่าตะไคร้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะให้เรียกว่าป้าตือหรือลูกน้องลูกตือดีคะ
จะเรียกอะไรก็ได้จ้ะเราแบบว่าคนสวย
โอ้ วันนี้นะคะเราก็มาเจอนะคะกับน้องลูกตือนั่นเองนะคะได้ไหมคะ
ถ้าจะเรียกอะไรดีอ่ะเดี๋ยวก่อนนะฉัน
ป้าตือแล้วกันเหมือนเดิมจบ
แก เรียกอะไรก็ได้อย่าเรียกอีแก่
อัปเดตชีวิตค่ะช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
ชีวิตก็ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะคุณ
นี่หนูเหมือนคุยกับแม่ลีตอนเนี้ย
ชีวิตอัปเดตเหรอ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ ชีวิตก็อยู่ไปวันๆนะแก ก็ถ่าย TikTok มีงานจ้างรีวิว มีงานไปจ้างออกงานเดี๋ยวนี้มีคนมาจ้างออกงานแล้วแก
ก็หนูเห็นออกบ่อยมาก
โอ้ย
พรีเซนเตอร์ก็ใช่
อันนี้คือชื่นชมหรือด่า
คือ อันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้ชื่นชมค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ก็ใช่ ขายสินค้าเอ่ยไลฟ์สด
ล่าสุดเปิดร้านอาหารอีกต่างหาก
ถูกต้อง
แต่คนคือต่อแถวยาวมากแล้วไม่มีการรัดคิวให้คนรู้จักด้วยซ้ำเพราะอะไรคะ ไม่หนูอยากรู้อันเนี้ยแต่หนูว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไงเพราะว่าอย่างคิวมาบอกว่าอยากกินมากแต่ป้าตือบอกว่าเธอก็ต้องไปต่อแถวอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ว่ารู้จักแล้วจะมาสิทธิพิเศษไม่ได้
โคเลคิงโคเลคิงนะคะ ถูกต้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือคนเราทุกคนเนี่ยเท่ากันพูดตรงๆว่าเวลาคนมารีวิวเราต้องพูดว่าพี่เขามารีวิวคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะวันนี้มีโต๊ะรีวิวอยู่2โต๊ะนะคะอาจจะเสียงดังวุ่นวายหน่อยนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะคือต้องพูดอย่างนี้จะบอกว่าคุณลูกค้าคะวันนี้อินฟลูเอนเซอร์มานี่ไม่ได้นะเธออินฟลูเอนเซอร์กับลูกค้าเท่ากัน
อย่างเงี้ยถูกต้องเลยหนูว่ามันแบบ มันดูเสมอภาคนะ
ถูกต้องค่ะ
จริงๆแต่ว่าทำไมอยู่ดีมาเปิดร้านอาหาร
ฟังนะเป็นคนที่ชอบทำงานตั้งแต่เด็กคือเตี่ยฉันค้าขายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเตี่ยก็จะสอนให้ฉันเนี่ยทำมาหากินคือฉันก็ชอบค้าขายแล้วฉันก็ชอบแบบว่าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยบ้านฉันทำธุรกิจไงฉันก็ต้องไปช่วยที่บ้านตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่ชอบอยู่เฉย
โดยสายเลือดแล้วคือที่บ้านฉันนี่เปิดร้านโต้รุ่งร้านอาหาร
ร้านขายเหล็กขายปูนขายอะไรทำตึกทำก่อสร้างทำโรงไม้ทำโรงธูปทำ
ก็ต้องไปช่วยเตี่ย
โต้รุ่งก็ทำเหรอคะ
บ้านฉันเป็นร้านโต้รุ่งร้านแรกในลำปาง
อย่างนี้แสดงว่าวันนี้เราต้องอร่อยแล้วใช่ไหม
ก็อาจจะพลาด
ทำอาหารบ่อยไหมคะ
ไม่
เอา
ไม่ทำอาหารเลยเพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยคือไปตลาดกับแม่แม่ก็จะเป็นคนทำอาหารแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีแบบว่าพี่เลี้ยงเขาก็ทำอาหารกันถูกไหมฮะอยากกินอะไรแล้วก็บอกเขา
แปลกๆละ อ๋อ จบแล้ว
เมนูวันนี้คือจริงๆอะฉันไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะถามว่าทำอะไรเป็นฉันก็พูดตรงๆว่าฉันจะชอบทำแกงโฮะฉันชอบกินแกงโฮะกับชอบกินลาบเหนือ
อ่า
แต่มันมีข่าวเมามานะ
ว่า
ว่าซื้อสูตรไก่ทอดมา7
ไม่จริง
หลัก
ฉันเนี่ยฟังนะ
8 หลัก
ร้านไก่ทอดเที่ยงคืนที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นร้านโปรดของฉันตั้งแต่ตอนสมัยฉันเรียนหนังสือตอนนั้นฉันเรียนหนังสือแล้วฉันก็ชอบไปกินนะกินมาประมาณแบบว่า40กว่าปีแล้วแล้วฉันเนี่ยร้านเขาเปิดมานานมากฉันไปกินพอมาอยู่กรุงเทพฉันก็อยากกินพอวันไหนยังอยากกินฉันบินไปกินแล้วก็บินกลับมาอีกวันหนึ่งคือฉันมีความภาระขนาดนี้เธอเข้าใจ
ฮะ
และการบินของฉันคือต้องบินไปตอนทุ่มหนึ่ง
เพื่อให้ไปถึงสนามบิน 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มและนั่งรถจากสนามบินไปกินตอน 4 ทุ่มแล้วเช้ามาก็กลับ
คือมันฟังขนาดนี้คือต้องไปลองกินไหมทุกคนเอาดีๆ
คือเธอร้านไก่ทอดเที่ยงคืนของเชียงใหม่เขาเป็น original แล้วฉันก็เลยบอกว่าทำไมไม่มาเปิดล่ะพี่เชษพี่เชษมาเปิดมาทำด้วยกันมาหุ้นกันก็ชวนเขามาเขาก็ไม่มาเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะอยู่กับครอบครัวเขาอย่างนู้นฉันบอกงั้นฉันจะเปิดนะฉันก็เลยคุยกับแม่เขาเลย
อืม
ระหว่างที่เขาทอดไก่ไปฉันบอกแม่หนูจะขายนะนี่ยายหนูจะขายไก่ทอดที่คืนแล้วนะหนูจะไปขายหนูจะนู่นเนี่ย
แต่หนูไม่ได้ใช้ชื่อไก่ทอดเที่ยงคืนนะหนูจะใช้ชื่อว่าจิ้นทอดป้าตือนะบอกเอาไปเลยไปทำเลยฉันก็เลยเรียนทอดไก่กับทอดหมูกับเขาเลยค่ะ
เขาก็ให้หนู
เขาก็ให้เพราะเขารักฉันไง
เออเขาก็น่ารักหนูว่าเขาน่ารักมากเลยนะเนี่ย
และ น่ารักมากแล้วฉันก็ไปเรียนทอด1 เดือน
ก็คือฝึกเองตั้งแต่ต้น
ไม่ฉันไม่ได้ทอดฉันไม่ได้ทอด
อืม
ฉันก็มีเป็นรุ่นน้องเรียนที่มงฟอร์ตเขาก็มาทำงานด้วยกันก็เป็น partner กันเนี่ยแล้วฉันก็บอกอ่ะเธอก็ทอดเสร็จส่งไลน์ไปให้ดูส่งไปไม่ผ่านส่งไปไม่ผ่านเดือนหนึ่งกว่าจะผ่าน
นี่มันไม่ได้ทอดแค่ง่ายๆหรอก
โอ้หนูรู้
ไม่ได้ทอดง่ายนะจ๊ะทำยังไงให้ไก่กรอบข้างนอกนะหนังกรอบและเนื้อนุ่มและที่สำคัญคือข้างในก็จะต้องสุกนุ่มแล้วก็ร้อนละอุตลอดเวลา
ไก่นะ มันชื่อกึ่งกึ่งทอด
กินทอด
อ๋อจิน
กินทอด
กึ่งมาดัง
โทษนะแก
จิ้นทอด
ถามจริงๆรายการนี้มีคนดูไหมเนี่ยพิธีกรแบบเนี้ย
ดู
มี
ฮะ
มี
คนดูด้วยงงมากจิ้นทอดมันแปลว่าอะไรอะไก่ทอดเหรอ
จิ้นแปลว่าเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้ออะไรเงี้ยจิ้
อ๋อ
นไก่จิ้นหมูจิ้นทอด
แสดงว่ามันมีที่หนูเห็นมีปลาทูด้วยป่ะ
ก็มีปลาทูเอามาจากแม่กลองคือฉันเนี่ยก็ไปเรียนทอดหมูกับทอดไก่กับเขาหลังจากนั้นทุกอย่างเนี่ยฉันก็ไป sourcing เอาตามที่ต่างๆที่ฉันชอบกินแล้วก็ส่งตู้เย็นมา
รวมมาเป็นร้านนี้
เข้าใจละ
รวมมาเป็นร้านนี้แล้วก็ปลาทูก็ไปเอาแม่กลองมา2ตัว25 บาทรวมทอดรวมเสิร์ฟรวมทุกอย่างรวมล้างจาน
เราได้อะไรอ่ะ
ฉันอยากขายแค่นี้ฉัน
ขายไข่ต้มไข่เป็ดเนี่ย2 ฟองก็20 บาท
แกไข่2 ฟอง20 บาทยังเป็นดราม่าคนเขียนหาว่าฉันขายแพง
เอา โอ้ย
อ่ะเริ่มทำหนู
อ่า
แกไม่สนใจดราม่าฉันเลยเหรอ
ไม่ ดราม่ามีเยอะแล้วพอก่อน <laughs> อ่ะลาบเหนือไม่เหมือนกับลาบภาคกลาง
ถูกลาบเหนือเนี่ยมันก็จะมี character ของเขาแต่ถ้าลาบภาคกลางเนี่ยคือมันคือลาบปากมันคือลาบปากที่เวลาผู้ชายเข้ามาหาเรา
ลาบปากหนูมีแค่2 วันวันที่1กับวันที่16วันที่เหลือไม่ใช่ลาบของหนู
แต่ลาบปากของฉันมีทุกวันเลยเธออุ้ยแกเปิดเตาแก๊สเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นยังไม่อ๋อได้
แกเชื่อเปล่าด้วยความสัตย์จริงฉันเปิดเตาแก๊สไม่เป็นนะแก
นี่มาเริ่มต้นจากอะไรคะ
ฉัน เริ่มเอาน้ำมันใส่
ทำยังไงคะ
หนูกลัวแขนเสื้อมากเลยตอนเนี้ย หนูว่ามันแปลกละไฟไหม้หนูวิ่งก่อนนะพอยังคะ
อีกนิดนึง
ถามจริงเหรอ
พอ
แก อ่ะ แก
ตอนนี้
เอาอะไรคะ
กระเทียม
ทำอะไรอ่ะ
แกทุบได้ป่ะ
ได้หนูทุบได้โอ๊ยปวดหัวแล้วยังไม่ทันเริ่มเดี๋ยวก่อน
นี่ทำไมครกหนักมากอ่ะ
คุณพี่ที่เต็ม
เธอเราต้องมาโขกตรงนี้เพราะฝั่งนี้คือฝั่งลาบ
โอเค
โอเค
เอากี่เม็ดคะเอากี่กีบ
เอามา 4 เม็ด
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ค่ะ
แล้วแต่เธอ เอา5 เม็ดก็ได้กันเธอเดี๋ยวเขาจะเสียใจ
เอาไม่ชอบเลขคี่เอาเลขคู่ เอาละเอียดหรือว่ากลางๆค่ะ
ตำให้มันดูแบบว่าแตกๆพอ
แตก
แกเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะพอกัน
อ่ะช้อนมาแกทำไมครกกับสากมันหนักมากอะที่ร้านเนี้ย
เพราะว่าน้องเป็นศิลา
ฮะ
อังศิลา
แล้วมันหนักเกินอะมันหนักมากอ่ะ เอาเธอตัก
แม่เดี๋ยวหนูโอ๊ย ตาย แล้วก็
อ่ะเธอไฟเธอแรงไปอ่ะเธอจะปิดไฟยังไงอ่ะ
เอาไฟอ๋อ คุณพี่ทำอย่างนี้ป่ะว้ายตกใจว้ายตกใจ
แกเปิดทำไมแรงอ่ะแกมันแรงไฟอ่ะไฟอ่ะ
คุณพี่
เอา
เอาอะไรลงเลยมันจะได้หาย
อ่ะ
พริกเหรอคะ
เอาเยอะเลยเหรอ หมดเลยเหรอ
เดี๋ยว
เออ
หรือไม่ต้อง
อันนี้พริกอะไรอ่ะ
พริกป่น
พริกป่นเหรอพริกป่นหรือพริกลาบ นี่มันพริกป่นนะทำไมไม่เอาพริกขั่วลาบมาผิดสูตร
ไม่เป็นไร
อาจจะอร่อยสูตรใหม่
ยังไงก็อร่อย มา
แก ฉันบอกให้เอาพริกลาบแต่อีรายการนี้มันซื้อพริกป่นมา
การซื้อของผิดเป็นเรื่องปกติมากเลยกันนี้
แล้วยังไงต่ออ่ะ
ไม่แล้วมันก็ผิดนะสิแกมันจะไม่อร่อยทันทีเลยอ่ะ
มันเป็นพริกป่น
มันเป็นพริกป่นนะ
มันต้องใช้พริกขั่วลาบ
อ๋อมันมีคั่วลาบอีกอันหนึ่งเหรอ
เออมันพริกลาบอะทำไมฉันไม่รู้แล้วนี่ไม่ใช่ลาบแล้วนะแกนี่ผัดพริกป่นแล้วนะ
เห็นไหมมัน
แก แต่อันนี้ฉันไม่ใช่ความผิดฉันนะถ้าไม่อร่อยนะเพราะว่าฉันบอกว่า ฉันบอกให้เอาซื้อพริกลาบมาแล้วทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้
อ้าว
ลุงบอลมันไม่ได้เอาพริกลาบมาให้หนูอ่ะ นี่มันเหมือนพริกไม่รู้แล้วกูผัดมั่วแล้ว
เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไร
ไม่แคร์ใคร
โอ้ my god
แคร์กูไม่แคร์แล้ว
เออ
กูกลิ่นมันหอมขึ้นนะแก
อร่อยนะดูท่า
แกน้ำน้ำน้ำ
ด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นหมุน
เอาอย่า
ไม่ใช่น้ำเลือด
เอา
อ้าว บอกน้ำก็หยิบน้ำเปล่า
น้ำ
น้ำเลือด
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมอยู่นะเนี่ย
เอาหน้างาน
หอมนะ
มันใส่อะไรเข้าไปเมื่อกี้
ฉันก็ใส่อะแดป
ผงอันนั้นนะ
กะหรี่ผงกะหรี่
ไม่ใช่ผงกะหรี่อะไรก็ไม่รู้แล้วอันนี้ไม่ใช่ลาบแล้วนะคะผัดอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ใช่หรอ ผงกะหรี่
เห็นมาแล้วเอามาทำไม
ผงกะหรี่
ของฉัน ฉันจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
อ่ะได้ข่าวว่าช่วงนี้เล่น TikTok จนมีแมงเก้งแมงเก้งคืออะไร
แมลง
แมลงเก้ง
แมลงเก้งคืออะไรอ่ะ
ฉันคือเครื่องดักแมลงเก้งเคยเห็นเครื่องดักยุงไหม
เพราะว่าเรามีลูกอ้อนเยอะหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
เราอยู่เฉยๆสวยๆนี่แหละเขาก็แบบโอ้ยเขียนข้อความมานู่นนี่นั่นมา
แล้วบางทีนะอย่าลืมกินข้าวนะอะไรเงี้ยไม่ใช่หนึ่งนะจ๊ะเป็น10
แต่ว่ามีส่งคลิป
อ๋อมีคลิปเขียว
ในไลน์
ไม่ก็คลิปเขียวเนี่ยคืออ่ะขอความจริงอ่ะบางทีนะอ่ะระหว่างเราเธอฉันก็เจอแบบว่าผู้ชายเนาะก็ส่งคลิปบางทีชวนให้ฉันแบบว่าไปแบบว่ายังไม่ได้ปรุงความสามารถพิเศษของฉันคือการแยกเกลือกับน้ำตาลไม่เป็น
หนูขอชิมได้ปะ ได้มันเกลือนะเมื่อกี้
ฮะ
คุณโรส
เอาชูรส
โอ้ยกูจะบ้า
เหนื่อยจังมีน้ำตาลไหม
นี่ค่ะมีความ
แล้วเขาส่งคลิปยังไงมา
มาขอกำลังใจเขาก็มาก่อนว่ามาขอกำลังใจฉันก็ว่าให้กำลังใจไปไอเราก็นึกว่าแบบ FC มาขอกำลังใจเราก็ให้กำลังใจไปให้ไปให้มามึงทีนี้มันให้กลับมาเหมือนกันค่ะฉันก็
ให้มาเป็นแบบจริงจังเลยมาชัดเจนเลยมา
ให้มา ไล่อ้อยเลยค่ะ
ไล่อ้อยเลยอ่ะ
น้ำใต้ค่ะ
ไล่อ้อยเธอไล่อ้อยมาเลย ไล่อ้อยมาเพราะฉะนั้นฉันก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรคุณพี่ขอบคุณนะคะที่ส่งมาแล้วก็หัวเราะไปเธออันนี้ไม่ใช่ลาบแล้วนะฉันบอกก่อนนะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว
อ๋อ คือตอนนี้หนูมองมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ผิดที่แบบว่ามันเตรียมเครื่องปรุงมาให้ฉันผิด
ขอชิมบ้าง
แกมันก็อร่อยดีนะแก
เอาน้ำไหม หรอ ชิมเยอะไปปะเนี่ย
แกมันอร่อย
ไม่ร้อนนะคะแม่
ไม่อร่อย
เอา
ไม่ใช่ไม่อร่อยมันไม่ร้อนพูดผิดแต่มันอร่อย
เชื่อยังว่าหนูเหมือนคนกับแม่เลยอ่ะ ให้ตายเถอะ
แกอร่อยไหม
เรามาทำกินข้าวร้อนหรอ
อะ พูดให้มันดีๆ
ไม่เคยเลยเจอรสชาติที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ว้าว
ดีจนวิเศษสุดมันก็อร่อยนะเนี่ย
แกมันก็อร่อยนะทำเละๆไปเงี้ย
แล้วมันก็เผ็ดแต่มันอร่อย
ลาบภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีเครื่องของเขา
อร่อยภาคเหนือเขาจะเน้นแบบพวกแบบผักที่มันมีกลิ่นหอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเครื่องที่มันหอม
ใช่ ingredient เขาจะหอมใส่อันนี้ทีหลังนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็ง
อ่า
ตับมันจะแข็ง
เอาไหม แล้วเราใส่ผักไหมคะ
แต่เมนูนี้แกฉันเสียใจอ่ะมันไม่ได้แบบว่าสิ่งที่ฉันต้องการเลยอ่ะเธอดู นี่แกกินตับหรือยัง
ยังค่ะ
แกกินตับเลยแกกินตับดู ตับฉันนุ่มมาก
นุ้ยกำลังดีอ่ะ แกจะไม่ปิด
เดี๋ยวแกจะปิดแก๊สทำไม
เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่หนูเปิดได้อยู่
เออฉันลืมไปว่าแกเปิดแก๊สเป็น โอเค
หนูพอเปิดได้ชาวเน็ตสงสัยสถานะของลุงหนวดค่ะว่าคืออะไร
ทำไมก็ฉันบอกแล้วว่าคนเราอ่ะมันมีโลกใบเดียวใช่ไหม แต่คนเรามันมีทวีปหลายใบมีทวีปหลายทวีปทวีปฉันไม่ได้มีแค่ตาหนวดคนเดียวนะจ๊ะ ฉันก็พูดได้แค่นี้แค่กระทะมันหนักมากแกช่วยถือหน่อย
เฮ้ยหน้าตาดีแล้วมันเยอะขนาดเนี้ยกินกันทั้งกอง
กินกันทั้งหมู่บ้านอ่ะ
เราไม่แต่งให้มันสวยนะ
ไม่ต้องแต่งหรอกแกเราจะไปแต่งทำไม
อันนี้ไม่ได้แต่งใช่ไหมคะ
ไม่ได้แต่ง
ทำไมลิ้นชาวะ
เอา
แปลกๆพัดเนอหนูลิ้นชา
อีบ้า
อุ้ย ดูดี
เฮ้ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์
ก็เอาของชั่วมาให้ฉันทำแล้วให้ฉันเป็นยังไงอ่ะฉันก็ต้องทำตามอย่างที่มันมี
แล้วเป็นคนที่ทำอะไรแล้วหนักเครื่องหมด เมนูที่หนึ่ง
อ่ะ
เสร็จ
อันต่อไป
มันเผ็ดอะ
ต่อไปค่ะ
เอาหม้อหรือกระทะคะแกงโฮะ
ไม้แกงโฮต้องใช้กระทะสิ
ไม่หรอ
ใช่ กระทะ
นี่อ่ะ
อ่ะ
กระทะ
เธอเอามาโคเรียคิงมา แกถ้าแกเปิดดูไม่ profess เลยอ่ะ
หนูทำเป็นละแกงโฮะไม่มันคือแกงที่เอาผักหรือของมารวมๆกันใส่ลงไปปะ
ไม่คือแกงโฮมันเกิดจากอย่างนี้
แกหั่นอันนี้ให้หน่อยดิ
ได้ค่ะ
อันนี้แกหั่นให้ฉันแล้วแกหั่นอันนี้ให้ฉัน
ได้
แล้วแกเด็ดอันนี้ให้ฉัน แล้วก็
หั่นอยากได้รูปหน้าตาแบบไหน
ไม่แกหั่นยังไงก็ได้แล้วแต่แก
เอากระเทียมก่อน
เอากระเทียมก่อนอ่ะ
ทุบไม่ทุบ
ยาเยอะอ่ะ กี่อัน
ไม่รู้ไม่ได้นับแล้ว
แกกี่เม็ด
เอาได้กี่เม็ด
ไม่รู้แล้วแต่แก
เดี๋ยวก็หล่นไปหมดไม่เป็นไรหรอก พอได้แล้วเนี่ย พอไหมคะ
แกเอาอีกนิดนึง แกมันโขกคกเก่งกันเนาะ
เว้นวรรคแปลกๆเกือบแล้ว
เหยียบเท้า
ฉันเหยียบตีนเขาอะแล้วฉันนึกว่าฉันเหยียบอะไร
แล้วจะบอกว่าเป็นคนแรกที่ใส่รองเท้าเข้ารายการ
แกเจ็บไหมอะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่ามันหันไม่ออกใส่ไปเถอะเชื่อหนู
เหรอ เอา ใส่มาเลยไม่ใช่แก อ๋อกูจะบ้า
เอาเยอะแค่ไหนอะ
อ่ะ ไม่รู้แล้วนะ ผิดก็อย่าด่าชนะเพราะโอ๊ยแกใส่หมูเยอะไป
แกงเขียวหวานคือมันเอาแกงรวมกันมาใส่ใช่ไหมคะแกงโฮะ
คือเขาไปวัดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็มีกับข้าวเหลือในวัดคนก็ไปทำบุญกันวันแบบว่าไปวัดแล้วแกกับข้าวก็เหลือใช่ไหม
อ่า
เขาก็เลยเอาแบบว่าทุกอย่างมาใส่ปนกันให้หมดแล้วก็โฮะแปลว่าการมารวมไงโฮะก็คือการแบบมา mix อะเอาแกง
แล้วมันต้องใส่แกงอะไรบ้างอ่ะ
เขียวหวานแล้วก็แกงฮังเล
อ๋อแกงฮังเล
แล้วก็แบบว่าหน่อไม้ดองอ่ะเอาเธอเอาเนี้ยมาพอแล้วล่ะเธอ
ค่ะ จะใส่มันให้แก
อุ้ย เอาแกหยิบ
อยู่ดีก็อีเดียดแปลกๆ
ใส่ไปจนจะหมดแล้ว
จริงงงเต้นเต้น
ไม่ใช่แกหยิบอันนั้นมาที่
นี่ไง
ไหนอ๋อแกดิดเอเด็ดแกอย่าโยนนะ
ดัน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 
ไม่เวลาเราโยนเราควรจะต้องทำท่องอันนี้ก่อนกันแล้วกันว่ารักหลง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 อ่ะเธอท่องไปรักหลงรักหลงรักหลง
ลัก ลัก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 ลงลักลงลักลงลักลง
รัก
ได้ข่าวว่าก็คือจากคนแถวนี้แหละเขาบอกว่าป้าตือเป็นคนมีเซนส์จริงไหม
ทำไม ไม่กล้าพูดอ่ะก็ไปออกรายการอีป๋องแล้วแหละอีป๋องแล้วแหละเป็นคนเปิดโลกคือไม่เคยไปบอกใครหรอกแต่ก็แบบว่าคือถามว่าเป็นคนมีเซนส์ไหมก็ไม่กล้าพูดดีกว่าเอางี้ก็แล้วกันแกพูดไปก็หาว่าคุยเนาะ
ค่ะ แล้วจริงไหม
ก็จริงเวลาไปแตะมือคนแตะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ๊ะทำไมมันแวบๆภาพขึ้นอะไรเงี้ย
เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกว่าอุ๊ยแตะแล้วแบบมันตรงมากจริงๆอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ไม่รู้อย่ามาให้ฉันพูด
ไม่ต้องดูหนูด้วย
อย่าให้ฉันพูด อีนี้ เพื่อนมันจะมาขอยืมเงินมัน
ว้าย
แต่มันไม่กล้าบอกฉันเพื่อนผู้ชายมาขอยืมตังค์มัน
จริงหรือเปล่า
จริง
แกมันร้ายแล้วทำไมเป็นไม่รู้ไม่ชี้
แล้วมันทำเป็นบอกไม่รู้ว่ามันตอแหล
ไม่ใช่เพื่อนไง
ก็ผู้ชายอ่ะกูก็อุตส่าห์เรียกแล้วอ่ะส่องหน้ามันนี่ซูมไปดูหน้ามัน
มันไม่ใช่เพื่อน
ผู้ชายมายืมตังค์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็กูพูดแล้วนี่อยากเอ้ย
เอาเสื้อที่ตั้งใจใส่ไม่ใส่หรอก
ขี้เกียจคุยกับมันแล้ว ไม่อย่าให้พูดอย่าให้มองหน้าคน
แต่น้องคนนี้เป็นไงฮะน้องนี้
เข้าใจยัง จะไปซื้อบ้านแถวไหน
อุ้ย อยู่บ้านเหรอ อ๋อพี่ชายซื้อครับ
ไปซื้อบ้านแถวไหน
ว้า ย
ว้าย ว้าย
ไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วนะไม่พูดแล้วไม่ต้องถามไม่ให้พูดแล้วนะเอาแฟนมาเส้นมา
พอไหมคะ กลัวใช่ไหม
ฮะ
ใช่
ไม่กล้าพูดไงเวลารู้อะไรเราไม่กล้าพูด
เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยบางคนน่ะถ้าเขาถือ
feel แบบว่าไปเปลี่ยนดวงเขา
แล้วมันต้องเป็นแบบน้ำคลุกคลิกงี้เหรอ
ไม่มันจะแห้ง
เอาอีกเหรอ
เอาอีกหน่อยหนึ่งให้มันแบบว่าให้มันเส้นมันแห้งๆ อ่ะว้าว ว้าว ว้าว
ปิดไฟก่อนเพื่อความปลอดภัย แกงโฮะรสชาติจริงๆแล้วพื้นฐานเขาต้องเป็นรสชาติแบบไหนอะ
มันจะต้องมีความเปรี้ยวของไอ้หน่อไม้ดองแต่หน่อไม้ดองอันนี้มันไม่เปรี้ยวอ่ะ กรุบกริบไหนก็พอใช้ได้แก
พอได้ใช่ไหมเห็นบอกว่าชอบลงคำคมบ่อยมากลงทุกวันในโซเชียล่
ใช ลงหนึ่งไว้เตือนตอนสองลงไปเพราะว่าบางทีเราแบบเราเห็นคนมีความทุกข์เนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากจะมาพูดถึงเขาว่าเขามีความทุกข์อะไรเงี้ยเราก็เลยเขียนเข้าไปกว้างๆให้คนแบบว่า
คิดได้
คิดได้ โอ้แต่มันอร่อยมากเลย
ใช่หรอ
ใส่จานไหมคะใส่จาน
อุ้ย โอ้ เข้าใจนะเวลาคนมารายการแล้วเจอฉันน่ะมันจะแบบนี้แหละประมาณเนี้ย
แกอะ
คนจะตกใจ
แกเอาใส่ชาม ว้าว
หน้าตาดีมาก
หอมมาก
นี่ก็อะไรเนี่ยหมูไก่โอ้โหเขาต้องกินกันเยอะๆขนาดนี้ใช่ไหมอ่ะ
แต่เสียดายความเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวหรือเปล่าไอ้หน่อไม้มันเปรี้ยวอีกนิดนึงนะแกฉ่ำชื่นมาก ฮะ
มันหอมเฉยเลยอ่ะแปลกๆละ
อ่ะ กิน
เมื่อกี้ลองชิมใช่ไหม
ใช่ตอน
แล้วมันต้องกินให้ครบสูตรเขาไม่งั้นมันก็จะแบบ
กินให้เป็นเรื่องเป็นราว
นี่ต้องมีหน่อไม้ด้วยมีหมูเข้าไปทีเดียว
อือหือใช่ป่ะ
ร้อน
อร่อย เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอ่ะแก อร่อยไหม
รส
เนาะทำถึงอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ ว่าป้าตือทำอาหารได้ขนาดนี้
ใช่ไหม
คือหนูกินจริงจังอยู่แล้วนะเป็นไรอ่ะเราถ่ายรายการเราเป็นผู้หญิงเรากินข้าวคำใหญ่ขนาดนี้ได้เนาะ
ฉันปิดให้ แปลว่าอร่อยนะนางชอบนะ
อร่อยป้าตือฝากคำคมให้กับคนชมหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าไหนๆเราก็ชอบลงคำคมในโซเชียลแล้ว
ชีวิตที่เหลือทำความดีวันละหนึ่งข้อ ทำไมแกต้องทำหน้าอึ้งอ่ะ
ขอเพิ่ม
เหรอ
อ่ะไอ้สักข้อหนึ่งอ่ะ
อีกข้อหนึ่งใช่ไหมแล้วฉันจะบอกว่าจริงๆคนเราอ่ะ มีความสุขกับชีวิตไปเถอะคือฉันน่ะเป็นมนุษย์แบบไม่เชื่อในเรื่องของชาติหน้าเพราะฉันไม่รู้ว่าชาติที่แล้วฉันเป็นอะไรด้วยแล้วชาติหน้าฉันก็ไม่รู้จะเกิดเป็นอะไรแต่ฉันก็รู้สึกว่าชาตินี้ฉันก็มีชีวิตอยู่
ค่ะ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันทำอะไรช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยทำอะไรให้มีคนทุกคนมีความสุขทำให้เรามีความสุขเราก็พอแล้วงี้ไงฉันก็ชอบจะบอกว่าจริงๆชีวิตที่เหลือมันก็แบบทำให้คนทุกคนมีความสุขทำความดีวันละข้อก็พอแล้วแก
กลับมาที่คำคมเดิมคือ อยากให้ทุกคนทำความดีแค่วันละข้อเท่านั้นก็พอจริงๆอะความดีมันไม่ได้ยากนะ
อืม
อาจจะแค่แบบหยิบขยะที่อยู่ริมทางอะแล้วเก็บใส่ถังขยะนั่นคือความดีแล้วนะ
ถูก
อาจจะใช้แรงใช้ความคิดหรือการพูดดีๆกับใครสักคนหนึ่งให้เขารู้สึกเป็น
ความดี
feel good ของวันนั้นนั่นก็คือการทำความดีแล้ว
ถูกต้องแต่แกชมฉันคือว่า
แซ่บมากค่ะ
ไม่แกชมว่า
สวยมากอันนี้อร่อยจริงๆ
ฮะ
อันนี้อร่อยจริงๆ
อันนี้แกไม่ได้ทำความดีละ
เอา
อันนี้คือการบอกเล่า
ฝากติดตามแล้วกันมีผลงานอะไรบ้างคะ
ตัดจบเลย
ผลงานก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเวลาไปทุกที่เนี่ยทุกที่มีแต่ตือค่ะ
เออ
ฝากกดติดตามรายการนะคะเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดที่ช่อง We Do จ้า
เออ
กดติ๊ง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 กด subscribe นะจ๊ะ
อ่ะวันนี้เมนูวันนี้กี่เม็ดครับ
ไม่
พุ่งตรงป้าวันนี้เมนูหนูให้10ทุกเมนูเลยอะ
เลย
โอ้โหแก
หนูไม่ได้อวยจริงๆ หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ครบสูตรของเขาด้วย แต่ว่าทำออกมาแล้วมันเกินคาดมาก แล้วตอนที่เราชิมอะตับตอนนั้นนะมันอร่อยมาก มันพอดีมาก
คือตับตอนมันต้องกินตอนร้อนเนี่ยแล้วตับมันแบบไม่แข็งไงคือตอนนี้ตับมันเริ่มแข็งเพราะว่าแบบแอลกอฮอล์เยอะไปแล้วไม่แต่วัน
เนี่ย
โอเค
นี้บอกเลยนะคะว่าอย่าลืมติดตามช่อง WE DO นะคะเธอรายการดีๆเขามีเยอะ
มีเยอะมากค่ะ ถ้ารายการนี้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องรายการอื่นก็ยังมี แต่ดูรายการนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ เจอกันค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
บายสวัสดีค่ะ
เฮ้ยดู
อุ้ยอะไร
เอาไป อ้าวอันนี้มันแม่เหล็กเหรอเนี่ย ฮะ
แกโทษนะ
ไม่หนูเมื่อกี้หนูตกใจดูนะ
ฟังนะ
ใช่ คือหนูตกใจเมื่อกี้
กูจะบ้า